ทั้งคู่ชกในน้ำหนัก ยี่สิบสี่ กิโลกรัมนะครับ นักมวยทางด้านมุมน้ำเงินเพชรบ้านโคกศิษย์ครูแสบ โอกาสนี้ครับขอกราบเรียนเชิญท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งแกครับ ขึ้นมอบมาลัยกับนักมวย นะครับพร้อมด้วย เจ้าของเจริญวัฒนาวัสดุก่อสร้างครับคุณพี่วัฒนาวงศ์กระจ่างครับขอกราบเรียนเชิญครับ
โทรศัพท์เตรียมกล้องเขาไทย
มันถ่ายได้อยู่
เพราะเมื่อกี้ของไอ้โฟน
ของหนูถ่ายได้ อ๋อไอ้กดมันกดบ่ติด
ตอนที่มันชูมือ ไม่ไอ้แบงค์อะไรถ่ายไหม
ไม่ได้ถ่ายพี่ก็ไอ้กดถ่าย
ก็นั่นแหละก็บอกว่าเตรียมไว้ไง
หนูขึ้นไปได้นะรอดไป มันจะถึงไปไหม รอดไปยังไง เนี่ย ขึ้นไปเนี่ย แล้วก็รอด
ถ่ายไหน
แล้วถ่ายภาพนิ่ง ห้องกลางถ่าย ทำไมไม่ถ่ายได้ เออ ไปดิ
ถอยถอยถอยหลังอีกนิดหนึ่งครับให้มุมกล้องได้สวยๆ ครับผมขอเสียงปรบมือสักครั้งให้กับนักมวยและก็ผู้ที่คล้องอะไรด้วยครับ ท่านนายก อบต.ทุ่งแกนะครับแล้วก็ เจ้าของเจริญวัฒนาวัสดุก่อสร้างครับคุณพี่วัฒนาวงศ์กระจ่าง
บิ๊กบอสนะครับมาแล้ว หนึ่งพัน บาทนะครับเพชรบ้านโคกมีหรือเปล่านะครับยืนยันมา นี้ก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับสำหรับท่านนายอำเภอเจริญศิลป์ของเรานะครับ สำหรับท่าน สมชายจันยามนะครับ มีหรือเปล่านะครับเพชรบ้านโคกสิงห์คูแสบ
วันที่หนึ่งครับอาทิตย์ที่สามกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ ศึกยอดมวยไทยด้านการกุศลณเวทีมวยชั่วคราวโรงเรียนนิคมน้ำอูนวิทยาครับอำเภอนิคมน้ำอูนจังหวัดสกลนคร มีคู่มวยมันๆและหลายคู่นะครับแฟนมวยทุกท่าน อย่าลืมอย่าพลาดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เทพบุตรนะครับพบกับโล่เงินเพชรภูเงินพบกับเพชรภูพานนะครับ คู่เอกและก็คู่รอง คู่นี้ชกกี่ยกครับพี่เสือ
สามยกนะครับ
สามยกก็เป็นมวยน้ำหนักยี่สิบสี่กิโลกรัม ไอ้หนูแข้งทอง จากหนองบัวลำพู บิ๊กบอสเทศบาลกุดน้ำใส นะครับ พบกับเพชรบ้านสร้างสิทธิ์ภูแสบ
จากไหนครับดีเจมิชัย
จำไม่ได้ <laughs>
เอาง่ายๆนะครับแดงขอนแก่นน้ำเงินหนองบัวลำพู
ยกที่หนึ่ง
มาดูนะครับมวยคู่นี้ เดินขาเดินนะครับเพชรบ้านโคก ออกแข้งซ้ายจะคงยกแต่ติดอยู่นะครับ เดินขยับเข้าไป บิ๊กบอส คู่นี้ อนาคตไกลด้วยกันทั้งสองฝ่ายนะครับ บิ๊กบอสทอต่อกุดน้ำใส แล้วก็เพชรบ้านโคกศิษย์ครูแสบ โอ้นะครับ ออกขวาดักจังหวะนี้จับในจับได้เปรียบนะครับบิ๊กบอส แต่ยังคอยโต้อยู่สำหรับเพชรบ้านโคกอู้จังหวะนี้ออกสองออกหมัดกันแล้วหมัดกันแล้วนะครับท่านผู้ชมสับศอกหน้าอู้โดนด้วยนะครับบิ๊กบอสนี่นะครับอาวุธมวยไทยหมัดเท้าเข่าศอกออกไม่ยั้งเลยนะครับคู่นี้ออกกันตั้งแต่ยกแรกเลยนะครับนี่นะครับ น่าชื่นชมนักมวยตัวน้อยของเราเหลือเกินนะครับที่พยายาม สืบสานวัฒนธรรมของเรานะครับสำหรับมวยไทย เดินขยับเข้าไปอีกครั้งนะครับเพชรบ้านโคก ออกขวาโต้อู้จังหวะนี้ซ้ายยาวซ้ายจังหวะโต้ขวาโต้เหมือนกันบิ๊กบอสถอดตะกุนใส่เกี่ยวในจังหวะนี้จะเท เซฟทันนะครับกรรมการบนเวทีของเรานี่นะครับกรรมการชุดเพชรสมเด็จ รับประกันนะครับตัดสินยุติธรรมโปร่งใสเอาละครับแข้งขาเริ่มออกเหมือนกันสำหรับเพชรบ้านโคกสองหมัดติดสองเลยนะครับบิ๊กบอสประกบเสริมเท้าเดินเข้ามา เดินตกจ้องจ้อง เท้าซ้ายวางครับลูกนี้ขึ้นบนสวยแย่เท้าแย่มาสกัดรบกวนไว้ก่อนหมดยกที่หนึ่ง ก็อย่าลืมนะครับตอนนี้แฟนมวยท่านใดตลอดถึงแขกผู้เกียรติท่านใดนะครับ ที่หิวข้าวหรืออยากจะรับประทานอะไรก็อย่าลืมนะครับร้านปิ้งย่างจันนะครับ ด้านหน้านะครับมีเป็ดย่างด้วยนะครับเชิญได้นะครับ แล้วก็อย่างด้านข้างนะครับด้านข้างเวทีนี้ก็ถ้าท่านแฟนมวยท่านใดสนใจกางเกงนักมวยสวยๆนะครับเชิญนะครับไปชมแล้วก็เลือกซื้อได้นะครับขอบคุณนะครับค่ายมวยออกขวัญชัยนะครับจากจังหวัดชัยภูมินะครับ อยากได้กางเกงนักมวยสวยๆกลับบ้านนะครับให้ลูกหลานของเราใส่นะครับเชิญได้นะครับที่ด้านหน้าเวทีมวยนะครับ โดยค่ายมวยออกขวัญชัยนะครับจากจังหวัดชัยภูมิร่วมด้วยช่วยกันนะครับ มาดูนะครับยกนี้ยกที่สองวางแข้งซ้ายโต้เลยนะครับเพชรบ้านโคกสาวหมัดกันเลยนะครับอู้จังหวะจับในช่วงนี้ดึงขึ้นมาบิ๊กบอสขวาโต้ตั้งมาของตีตีไม่จับก็ยัดได้ สับเอามาสายสกัดขวาโต้ บิ๊กบอสโต้โอ้ยหมัดขวาทำทางไปตรงนี้ ตั้งลำได้นะครับเพชรบ้านโคกแต่จังหวะจับในอู้หูนะครับ บิ๊กบอสทอตอกุดน้ำใสนี่จับได้ดีเหลือเกินนะครับสำหรับวงใน ออกแข้งขวาจังหวะนี้ยังคงยกบังได้อยู่เพชรบ้านโคกโต้ซ้ายแลกหมัดกันอยู่แล้วครับ จังหวะจับในอีกแล้ว บิ๊กบอสจับของ โต้กันสนุกอยู่นะครับสลับแทงไป บิ๊กบอสจะหักเหลี่ยมนี้อู้จังหวะที่จะวางแข้งซ้าย ออกไม่ถึงเหมือนกันนะครับเพชรบ้านโคก ยังคงตีเท้าเข้าไปอีกครั้ง บิ๊กบอสเจอเพชรบ้านโคกวางซ้ายสวยลูกนี้โต้กันโอ้โห ซ้ายสวยเลยนะครับบิ๊กบอสเดินเร็วแล้วครับออกหมัดจ้วงแล้วนะครับ แลกมา จับไหนดูนะครับจังหวะนี้แทงซ้ายเหลี่ยมนี้พลิกกลับมาได้นะครับสำหรับบิ๊กบอสทอทอกุดน้ำใส เดินลุกไล่เข้าไปอีกครั้งหนึ่งถีบซ้ายสกัดซ้ายโต้สกัด หมัดแจกกลับเข้ามาของในจับและตี ตีตีด้วยกันนะครับแลกเข่าด้วยกันทั้งสองฝั่ง โอ้โหนะครับยกที่สองนี่ไม่ประหยัดอาวุธเลยนะครับใส่กันเต็มที่เลยสำหรับมวยคู่นี้ เพชรบ้านโคกซ้ายบน ซ้ายอีกครั้งหนึ่ง บิ๊กบอสเดินเจอสายสกัดไว้บิ๊กบอสฟืดแต่จังหวะซ้ายสวยโอ้โหแย่ ตัดลูกนี้ได้สวยหมดยกที่สอง
คุณรู้ไหมใครชนะโอ้โห ขอบคุณครับพ่อเมืองเจริญศิลป์นะทีมงานของชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ ยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับในภาคอีสานของเรา
มาดูนะครับยกนี้ยกที่สามยกสุดท้าย เรียกแน่นะครับ สองยกที่ผ่านมายังไม่รู้นะครับว่ามุมไหนนะครับจะเป็นฝ่ายเก็บชัยชนะกลับบ้านไป BANKCHAT ขอขอบคุณน้ำใสนะครับมุมแดงเพชรบ้านโคกติดนายก เพชรบ้านโคก บิ๊กบอสนะครับบิ๊กบอส ออกแข้งขวาเวอร์โอ้ซ้ายตรงนี้เจอหมัดกระแทก บิ๊กบอสโต้ด้วยหมัดนะครับเอาละครับดูจับในเป็นลูกนี้โอ้พลิกกลับมา ดูกันสนุกเลยนะครับคู่นี้ของเรา ยังคงเปิดเกมเดินนะครับสำหรับบิ๊กบอสออกหมัดขวาขวาอีกครั้งหนึ่งจับในขวาแย่ซ้ายรบกวนเหมือนกันนะครับสำหรับเพชรบ้านโคก ลูกนี้ขวาวืด โยกทางจังหวะซ้ายบน ซ้ายอีกครั้งหนึ่งขวาโต้ลูกนี้ก็วืดซ้ายตัดไป ซ้ายอีกครั้งหนึ่ง ยังยังจ้วงหมัดด้วยนะครับจับในเดินเข้ามาเหลี่ยมนี้โอ้โหโดน แยกนะครับสำหรับกรรมการบนเวที ยังคงเปิดเกมเดินอยู่ครับซ้ายสกัดออกขวาโต้ทีมสกัดตรงนี้บิ๊กบอสยังคงเดินไล่เข้าไปสองกลับตรงนี้ยังไม่โดนจับขึ้นด้วยกันสำหรับบิ๊กบอส ให้มายังไงคืนอย่างนั้นนะครับโอ้โห ไม่อายที่จะออกศิลปะมวยไทยด้วยกันทั้งสองฝั่ง ตอนนี้ บิ๊กบอสทอตอกุดน้ำใส ถอยออกมาตั้งรับเพชรบ้านโคกออกสายมือ ยังคงสั่งเดินด้วยกันวืด ออกซ้ายสกัดไม่ได้เติมซ้ายซ้ายสกัดตรงนี้ดูจับใน นี้ตี โอ้โหนะครับ เราต้องขอชื่นชมนะครับทีมงานของทั้งสองฝั่งเตรียมตัวมาเป็นอย่างดี เอาให้การแข่งขันสนุกออกรถออกงานแต่คือลูกนี้โอ้โหใส่กันมาแล้วนะครับท่านผู้ชมโอ้โหใส่แล้ว ปาดเสียบในครับหนึ่งเออขวาโอ้โหเอาซ้ายเก็บในลูกนี้โอ้ ปรบมือโอ้โหนะครับ
สุดยอดสุดยอดสุดยอ
แต่สุดยอดเหนือสิ่งอื่นใดนะครับดูนะครับในนาทีใส่กันแล้วจบ
ด
เรามาขอบคุณนะครับก้มกราบด้วยกันผลการแข่งขันคู่นี้ไปทางไหน มุมน้ำเงินนะครับท่านผู้ชม